สวัสดีพี่ P'Ryo Master Hiroshi ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ครบรอบ1 ปี ชาแนล Darkhiroshi TV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาอวยพรพี่ผมแล้วก็จะมีก่อน แต่ อวยพรนะกัน ขอให้ชาแนลพี่มียอดวิวเยอะๆ sub เยอะๆ ให้มากมากชาแนลพี่อะ sub เยอะ มี sub อะพันถึงพันแล้วแต่ว่าขอให้ sub เยอะกว่าพันนี้เยอะๆเลย หลายหลาย sub หลายล้าน sub ล้านประมาณหลายล้าน sub เลย หลายหลายล้าน sub หลายล้านวิว นะฮะ แล้วก็ ขอให้ชาวพี่มีเกมดีๆ มา cast อีกเยอะๆนะฮะ ยิ่ง cast น่าจะเป็นที่น่าสนใจให้กับชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ เดี๋ยวแล้วผมมีกรมาให้พี่นะฮะ อ่านฟัง1 ปีแล้วที่พี่เรียว cast เกมมา channel พี่มียอดวิวไม่สูงมาก คนกด Subscribe มาถึงพัน แต่ channel ของพี่ก็มีคนดู แต่งไม่ดีต้องขอโทษด้วยนะฮะ ผมกากเรื่องแต่งกลอน นะ แต่ก็อยากให้พี่อารมณ์ดีนะฮะ มีความสุขนะ เดี๋ยวก็จะมีอะไรให้นะ เดี๋ยวก็จะทำอะไรให้ก็แบบนี้แหละ แล้วก็พี่ชวน ดีว่าเล่นมาเล่นเล่น Garry's Mod กับผม ก็ดีใจอยู่ที่ได้เล่นกับพี่ ตอนแรกก็ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยเถอะนะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน นะฮะก็ anniversary first anniversary 1 ปี Darkhiroshi TV Channel นะฮะ ไปก่อน นะ สุขสันต์วัน Channel สุขสันต์วัน เกิด Darkhiroshi Channel Darkhiroshi TV Channel นะฮะ bye bye ครับ บูบู